เยอะเลยฮะอากาศเป็นไงฮะพี่อันนี้
ตอนนี้เราอยู่กับเพียกพี่บันครับ
ครับ
ร้อน
เรามาทำข่าวทีมชาติ
ร้อนมากเลยอ่ะ
ร้อนออกปากเลยเหรอ
ร้อน
โอ้โห
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับพี่
แต่ไม่รู้เหมือนกันครับเขาพากูมา
เหรอ
อืม
ร้อน ครับตอนนี้ผมกำลัง เดิน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บเลยฮะกำลังขึ้นไป ที่ยอดเขาโทโชในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ นะครับและนี่คือร้านอาหารนะครับ จะมีพวก นะฮะไก่ย่างปลานะฮะที่ ไว้คอย บริการ นักท่องเที่ยวครับ
The where I was planning to take you guys, it is minus seven, but where I want to take you is zero.
เราฟัง คำอธิบายสักนิดหนึ่งฮะ
So either that or the one before that.
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
หนาวมาก
หนาวมาก
เหนื่อยด้วย <laughs> เดิน
โอ้
โอเคครับ
นะครับ
สุด
เดินตามมาข้างหลังฮะเพิ่งจะมา ถึง โอ้ทุกคนสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อากาศเช้าๆที่อิหร่าน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น cable car ไปที่ยอดเขาที่ศูนย์องศา
โอ้ ได้ยินไหมฮะ
มันมันมีลบเจ็ดแต่ผมว่าไม่ไหวอ่ะเอาเอาศูนย์
เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์องศาครับ
ไม่เห็นเลยเลย
นะครับคุณก้าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่ในกระเช้า
ครับผม เราอยู่บนกระเช้าที่เรียกได้ว่าเป็นขึ้นสู่ความสูงที่จะเจอกับ อุณหภูมิที่สูงองศาใช่ไหมครับ
เราจะไปไหน
เราจะขึ้นไปภูเขาครับ
ยอดเขา
ยอดเขาที่ใช้ชื่อว่าโทโทชอโทชอไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่สลิง
โทโทชัว นี่คือด้านนอกของ กระเช้าที่เรามาครับจะเห็นว่ามันไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่าเลือดเนี่ยเห็นดีที่สุดก็คือสลิงฮะ
สลิงเส้นหนึ่ง
สองเส้นเนี่ย
สองเส้นอาข้างๆกัน
เออสามเส้นเนี่ย
อ่าเห็นอ่าเห็น
อ่ามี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 กระเช้าสวนไปแล้ว
อ่า
นะฮะนี่คือด้านด้านล่างนะครับของกระเช้าที่เราขึ้นมา จุดที่เกือบจะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะสูงหรือเปล่าหรือหรือว่าใกล้แล้ว ก็ยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราเห็นหิมะแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงแล้วครับยอดเขา ทูชาวครับ ในเตหะรานอิหร่านครับ สภาพอากาศนะฮะตอนที่เช็คเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่องศาครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้เห็นนะฮะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าก็คิดว่าคงไม่หนีไปจากนี้มากครับ ด้านบนบริเวณลาน เทือกเขาที่เราขึ้นมาครับเทือกเขาทูชอล แล้วก็บรรยากาศโอ้โหดีมากครับนี่คือหิมะนะฮะ ทั้งนั้นเลยครับอากาศเย็นแล้วก็ โหหนาว ถ้าจะเห็นหน้าผมนี่ต้องบอกว่าควันออกปากครับตอนนี้ ครับเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยฮะตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง กลับครับเนี่ยฮะกำลังจะไปขึ้นกระเช้าครับเพื่อจะ เดินทางกลับนะฮะแล้วก็จะต่อรถไป ที่สนามฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทันทีนะครับโอ้ทริปนี้สุดๆครับสนุกมากแล้วก็ประทับใจมากครับ